สวัสดีครับพบกับลุงเอ็กพาแซ่บเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ เป็นวันหยุดนะครับวันนี้ลุงเอ็กจะมาทำ กับข้าวไปถวายเพลนะครับพอดีครบรอบ คุณแม่ติ๋วนะครับของแม่ของลุงเอ็ก ครบบุญ100 วันนะครับจะไปทำบุญ100 วันให้แม่ครับผม วันนี้ก็จะทำเมนูนะครับตำน้ำพริกปลาร้าปลาทูนะครับแล้วก็ หมูทอดกระเทียมผักต้มนะครับ นี่ครับผักต้มนะครับ แล้วก็จะมีนะครับอีกเมนูหนึ่งนะครับต้มยำปลาทับทิมนะครับ ตอนนี้ก็ทอดปลาทูก่อนนะครับทอดแล้วก็จะไปแกะเอาเนื้อมัน ไม่ใช่เนื้อมันนะครับเนื้อปลาทูแล้วก็เอาไปตำน้ำพริกปลาร้าครับผมเดี๋ยววันนี้ป้านีจะเป็นคนทำนะครับโชว์ฝีมือ ตำน้ำพริกปลาร้า ให้คุณแม่ จันยารัตนชมพูหรือแม่ติ๋วนะครับ ครับตอนนี้ก็เตรียมหั่นพริกนะครับหั่นพริก ปลาก็ล้างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะต้มด้วยนะครับ นี่ครับอุ้ยบวบงูครับผม กระเจี๊ยบ ผักบุ้ง อันนี้ใส่ต้มยำปลาครับ หมูเดี๋ยวทอดนะครับนี่ครับเตรียมมาแล้วครับผม เดี๋ยวปลาต้มปลาร้าด้วยครับผมปลาร้าในหู25 บาทครึ่งโล ปลาร้าปลากระดีนะครับเป็นปลาร้ารวมปลากระดีอร่อยครับผม ได้แล้วครับผมปลาทูนี่จะไม่ทอดนานนะครับเพราะเราเอาไปตำน้ำพริกปลาร้านะครับเรา ทอดพอสุกพอครับผม อุ้ยหอมมากพี่น้อง ปลาทูนี่เข่งละ25 บาทเองนะครับเนี่ยถูกมากครับที่พิษณุโลกนะครับ เสร็จแล้วมาคั่วพริกเอาครับผม คั่วเอานะครับไม่ได้ย่างนะครับพอดี เร่งรีบครับผม คั่วก็ได้ครับหอมเหมือนกันแต่ถ้าจะให้ดีต้องไปย่างนะครับ มันจะหอม อันนี้ก็จะ หั่นข่าตะไคร้ไว้นะครับเอาไว้ใส่ต้มยำปลาทับทิมครับ ปลาทูก็ทอดเสร็จแล้ว พริกนี่หยอดน้ำลงไปหน่อยนะครับแล้วก็คั่วไปเรื่อยๆครับผม จริงๆก็ก่อเตานะครับแต่ว่าเตามันไม่ว่างครับก็จะนึ่งข้าวเหนียวด้วยนะครับ ก็เลยต้องคั่วพริกเอา ใกล้จะได้แล้วครับผมหอมมากครับผม เดี๋ยววันนี้ ชิมฝีมือป้านีนะครับ ตำเป็นไหมน้ำพริกปลาร้า
แซ่บค่ะแซ่บ เป็นค่ะ
อ๋อ
แม่ย่ากินน้ำพริกปลาร้าวันนี้
เสร็จเรียบร้อยครับผม คนทำวันนี้หน้าบานมากครับ
มาบาน
หน้าบาน ทำบุญให้แม่นะครับครบ100 วันนะครับ แม่ติ๋ว เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักเดี๋ยวก็จะไปตำครับผมเดี๋ยวไปต้มน้ำปลาร้าต่อเลยครับผม ครับนึ่งข้าวเหนียวด้วยนะครับวันนี้ไม่ต้องซื้อนะครับข้าวเหนียวมาจากยโสธรครับผม ข้าวเหนียวโบราณนะครับนี่ครับ <laughs> คนนึ่งโบราณครับผม ใช้เตาลุงแอ๊กครับที่ขายยำอยู่นะครับเนี่ย วันนี้หยุดครับผมรถพ่วงลุงแอ๊ก รถแม่ยานางทำมาหากินขายยำครับผม ครับใส่ปลาร้าลงไปต้มครับผม ปลาร้านี่หอมมากครับผมทางพิษโลกนะครับ ปลาร้าปลากระดี่ปลาร้ารวมครับผม ครึ่งโล25 บาทครับผมอร่อยหอมครับ นี่ครับสูตรปนีนะครับต้มน้ำปลาร้าใส่เกลือลงไป
เล็กน้อย
เล็กน้อยนะครับ
1 2 3
ตามด้วยนี่ครับอะไรป้านี
ผงนัว
อ้าวนี่ครับสูตรป้านีนะครับต้มน้ำปลาร้า
ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้
มันยิ่งนัวไปใหญ่เลยครับผม อุ้ยหอมอุยหุยครับผม หอมมากพี่น้องปลาร้า เดี๋ยวเคี่ยวให้มันเดือดข้นๆสักหน่อยนะครับ มาครับ เสร็จแล้วก็มาโขลกกันครับผม โอ้ยสากก็เก่าเก่าว่าจะซื้อใหม่ก็ไม่ได้ซื้อสักทีสากไม่สมกับโคกเลย โคกหินนะครับเนี่ย <coughs> แต่สากไม้ โอ้ย ดูคนทำครับผม
คนทำก็เก่าเก่าอ่ะ เล็ก
ไม่เก่าหรอก ครับเดี๋ยวให้ปนีโขลกก่อนนะครับเสร็จแล้วก็จะแกะปลาทูครับผมปลาทูก็เย็นแล้วครับผม จะแกะเนื้อปลาทูใส่ครับ น่าจะได้แล้วครับผม เนื้อปลาละลายแล้ว โอ้ยหอมมากพี่น้อง หอมจริงๆปลาร้าเนี่ย ระหว่างนี้ก็ นะครับ มาหั่น ผักต้มก่อน อันนี้คือบวบงูนะครับ นี่ครับอร่อยครับผมกินกับน้ำพริกปลาร้า ครับซื้อมา2 กรัมกรัมละ10 บาทนะครับ น้ำปลาร้าก็เรียบร้อยแล้วครับผม ชอบกินมากนะครับเนี่ยบวบอันเนี้ยมันหวานครับผม ใส่แกงหน่อไม้ก็อร่อยนะครับเนี่ย น้ำเดือดแล้วครับผม ใส่บวบลงไป นี่ครับต้มบวบก่อนนะครับ แล้วก็จะมีกระเจี๊ยบแล้วก็ผักบุ้งแล้วก็มะเขือครับผม ตามด้วยมะเขือใส่ลงไปเลยครับผม มาครับมาตำน้ำพริกกันทีเนี้ย ตอนนี้ปานีกำลังแกะเอาเนื้อปลาทูนะครับ ใส่ลงไปในครกนะครับ เดือดดีจังพี่น้อง ใส่กี่ตัว2ตัว3ตัวใส่หมดไปเลยตำเยอะๆครับผม เสร็จแล้วก็ทำการโขลกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตำพริกปลาอย่าไปปั่นนะครับใช้โขลกเอานะครับปั่นนี่ไม่อร่อยนะครับ ตำนี่มันจะเป็นเส้นๆอร่อยกว่าครับผม มาปรุงกันเลยครับผมใส่ครับลงไปโอ้โห ก็เสียบให้มันหูไปพี่น้อง แต่ตำเยอะนะครับผมก็ต้องใส่เยอะหน่อยบีบมะนาวลงไปครับผม แล้วแต่ความชอบนะครับชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มากไม่ชอบเปรี้ยวไม่ต้องใส่นะครับแต่ทางอีสานนี่เขาจะไม่ใส่เปรี้ยวนะครับเขาจะเป็นออกไปทางป่นปลานะครับ เสร็จแล้วครับผมเติมน้ำปลาลงไปเล็กน้อยนะครับอย่าเพิ่งใส่เยอะนะครับเพราะว่าน้ำปลาร้าเรามันเค็มอยู่แล้วใส่ทั้งเกลือใส่ทั้งชูรสลงไปแล้วนะครับรับรองว่านัวครับผม เสร็จแล้วครับผมก็นำน้ำปลาร้าที่เราต้มไว้นะครับลงไปครับผม ตำพริกปลาร้านะครับอย่าไปใส่น้ำตาลด้วยครับเด้อ ผมก็เห็นบางคนตำพริกปลาร้าหวานเจี๊ยบเลยครับผมโอ้โห ทำไปได้ เสร็จแล้วครับผม ทำการคลุกเคล้าครับ เนี่ย ถ้าน้ำปลาร้าไม่พอเราก็เติมได้ครับผมโอ้ รู้สึกจะข้นไปเดี๋ยวเติมน้ำปลาร้าอีกหน่อยนะครับ เติมน้ำปลาร้าลงไปอีกนิดนึงครับผม ผักต้มได้แล้วครับผม ต้มผักบุ้งต่อเลยครับผม น่าจะสุกแล้วครับผมผักบุ้งเดี๋ยวตักลงจานเลยนะครับ น่ากินมากครับ โอ้โหร้อนๆใหม่ๆน่ากินมากครับ พริกปลาร้าเราก็เรียบร้อยครับผม เหลือนี่ครับทอดหมูนะครับแล้วก็จะต้มปลาทับทิมด้วยครับผม กระเจี๊ยบต้มเราก็ได้แล้วครับผม โอ้ยมันจะแซ่บบ่พี่น้อง นี่ครับพริกปลาร้าเรียบร้อยแซ่บครับผมถ้วยใหญ่ๆครับผม นี่ครับมาทอดหมูต่อเลยครับหมูทอดนะครับ กลับข้างโอ้ยเหลืองแล้วพี่น้อง หมูทอดทอดง่ายครับผมทอดง่ายกินง่าย เมนูอร่อยครับผม ดูหน้าคนทำหน่อย รับรองว่ารสชาติ
เจมโจน
เจมจนครับ หมูนี่หมักสดๆเลยนะครับ หมักแล้วก็ใส่แป้งครับผมทอดได้เลยครับผม ใส่แป้งนิดเดียวนะครับอย่าไปใส่เยอะ ใกล้จะได้แล้วครับโอ้ยหอมมากพี่น้อง ข้าวเหนียวก็นึ่งใหม่ๆนะครับโอ้โหสุดยอดอีกแล้วครับผม พอแล้วครับผมตักลงจาน โอ้ยหอมมากพี่น้องเอ้ย หิวข้าว แต่ต้องไปถวายพระก่อนครับผม กินไม่ได้นะครับ
โอนะ
อ้าวข้าวเหนียวก็นึ่งเสร็จแล้วครับผมโอ้โหใหม่ๆร้อนๆครับผม เสร็จแล้วก็มาทำการ ซาวข้าวเหนียวนะครับ ซาวเข่าพี่น้องซาวเข่าใส่กระติบ ใส่กระติบเรียบร้อยครับผมกระติบเข่าพี่น้อง กระติบเข่านี่ก็ได้มาจากยโสธรนะครับเนี่ยโอ้ย สะอ่อนคักงามอยู่ นี่ครับหมูทอดก็เสร็จเรียบร้อยครับผม พริกปลาร้านะครับผักต้มเรียบร้อย เหลืออีกเมนูหนึ่งครับผมคือ นี่ครับต้มยำปลาครับผมเดี๋ยวไปต้มกันเลยครับ น้ำเดือดแล้วใส่ข่าตะไคร้หอมแดงไปครับผม เสร็จแล้วครับผม น้ำเดือดๆนะครับใส่ปลาลงไปครับผม ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยครับผม ปลานี่2ตัวนะครับเนี่ย ลุงแอ๊กซื้อมา100 กว่าบาทครับผมที่นี่ปลาทับทิมก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ครับผม ใส่ลงไปนะครับแล้วยังไม่ต้องคนนะครับปล่อยมันให้เดือดครับผม เดือดแล้วครับผมแล้วก็ใส่เกลือลงไปนะครับ ต้มแบบนี้ลุงแอ๊กจะเอามาปรุงข้างนอกเอานะครับลุงแอ๊กจะไม่ใส่พริกไม่ใส่ไม่ปรุงไปเลยครับผมเพราะว่าเวลามันเหลือเรา มันไม่บูดครับผม เสร็จแล้วก็ใส่ของแซ่บของนัวลงไปครับผม ตามด้วย รสดีครับ เสร็จแล้วก็ช้อนฟองออกสักหน่อยครับผม ปลาสดๆใหม่ๆเลยนะครับ เนื้อหวานเจี๊ยบครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมต้มปลานะครับเดี๋ยวมาปรุงข้างนอกเอานะครับลุงแอ๊กจะไม่ปรุงไปในหม้อนะครับ มะนาวมาบีบเอาครับผมเพราะว่าต้องไปตักไปถวายพระนะครับ ทำบุญให้แม่ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ3 เมนูเสร็จเรียบร้อยครับผมมีต้มปลาทับทิมนะครับมีน้ำพริกปลาร้านะครับฝีมือป้านีครับผม มีหมูทอดนะครับ แล้วก็มีข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆครับผมนี่ครับ ก็มีผักต้มนะครับ ผักบุ้งผักกาดเจี๊ยบนะครับบวบงูครับผมมะเขือต้มครับผม คลิปนี้ ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวลุงเอ็กก็จะจัด ใส่ปิ่นโตหรือใส่ถุงนะครับ ไปถวายพระทำบุญให้แม่ติ๋วนะครับ นางจันยาไกรสมหวัง หรือนางจันยารัตนชมพูหรือแม่ติ๋วครับผม ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเช่นเคยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ลุงเอ็กพาแซ่บด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรวยๆเฮงๆปังๆ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม